แปลว่าหมุนนะ ใช่ไหม หมุนไปทางด้านใน หมุนข้อสะโพกเข้าด้านในเห็นไหมมันก็ตรงๆไปตรงมา หรือเราอาจจะย่อว่า IR ก็ได้นะครับ ตัวกล้ามเนื้อที่สำคัญก็คือเป็น gluteus minimus โอเค mini min แปลว่าเล็กไหม มินิมาร์ทเงี้ย เห็นไหม mini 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 แปลว่าเล็ก มินิมาร์ทเป็นไง
เล็ก
ตลาดเล็กๆร้านค้าเล็กๆนะ นั้น gluteus นั้นสรุปแล้ว gluteus มี3ตัวถูกไหม
อือฮึ
maximus medius แล้วก็
มีเดีย
minimus
แม็กซิมัส
max ก็คู่กับ min ง่ายๆ
มินิมัส
แล้วไอ้ medius ก็คือมันอยู่ตรงกลาง
มีเดียส
นะ medius อยู่ข้างเนี่ย นะ
นะ
เพราะฉะนั้น internal rotation คืออะไร ก็คือการที่เรา
ใน
หมุนเข้าในอย่างนี้ หมุนข้อสะโพกเข้าใน
อือฮึ
ทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่เป็น กล้ามเนื้อ minimus จะอยู่ตรงนี้ gluteus minimus จะอยู่ตรงนี้ครับดูนะ อยู่ตรงด้านใน ซึ่ง gluteus maximus กับ medius มันปิดไว้
อืม
นะถ้าดูจากมัดตรงนู้นเห็นไหม สีแดงๆด้านซ้ายจะเป็น gluteus ที่ใหญ่ที่สุด gluteus maximus เห็นไหมครับในภาพนั้น
อืม
ดูลองโค้ดไปภาพนั้นก็ได้ หันไปแล้วโค้ดภาพ
สูงเลย
ซูมเข้าไป อันนี้คือ gluteus maximus เห็นไหมปิดไว้หมด ซึ่งมาเกาะด้านหลังเห็นไหม medius เป็นไงครับ medius เกาะข้างๆนี่ไง
อืม
ข้างตรงนี้ maximus ปิดแล้วพอเอา medius กับ maximus ออกถึงจะเจอ นี่ minimus อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ซึ่งอยู่ในกระดูกครับ ตัวนี้จะปิดถ้าปิดไว้มันก็มองไม่เห็น
อยู่ด้านใน
ตัวนี้คือเปิดออก อันนี้ก็ไม่ปิด อันนี้เปิดออก แล้วก็มาเกาะที่ไหนครับ หัวทางด้านหน้า ถ้ามาดูกระดูกจริง ตัวเขาก็อยู่ตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ตัวเขาก็จะอยู่ขอบนี้ เดี๋ยวต้องมาติดนะ
มีเจ็ตมินิมัสนะ
คือ maximus มันปิดใหญ่
แม็กซ์ใหญ่
medius ปิดด้านข้าง เห็นไหม
มีเดีย
medius ปิดด้านข้างขณะ minimus จะอยู่ในในนี้
มินิมัส อืม
minimus เนี่ยจะจุดเกาะต้นอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วจะสอดมาทางด้านหน้านี่
ก็เกาะตรงนั้นเลย
มาเกาะทางด้านหน้า เพื่อจะดึงเวลาเขาหดตัวเขาจะดึงให้หัวกระดูกเข้าใน เขาจะเกาะเฉียงๆเข้ามาในนี้ medius เกาะตรงนี้ maximus ไปเกาะตรงด้านหลัง
แม็กซ์
minimus เกาะตรงด้านหน้า
ด้านใน ด้านใน
ด้านในนั่นคือเขาตัวเขาอยู่ข้างหลังเขาสอดออกมาตรงนี้
อ่า อ่า
สอดออกมาเสร็จแล้วก็หมุน นี่คือ minimus
อืม
ต่อไปกลุ่มสุดท้ายเป็น อันนี้มัดเดียวนะหลักๆ ต่อไป external นี่แหละตัวแสบตัวนี้ hip external Rotation ตัวนี้มีกลุ่มนี้มี6มัด อะไรบ้าง นะ6มัด ตัวพระเอก6มัดตัวที่1ก็คือ piriformis เคยได้ยินไหม คุณไหม
อาจารย์พูด
piriformis syndrome ที่มันทับเส้นประสาทนั่นเอง นะ2กับ3นี่ เป็น obturator obturator มี2มัดครับ obturator internus internus ก็คืออยู่ด้านในกับ externus แล้วก็4กับ5 gemellus ชื่อไม่ซีเรียสนะก็ผ่านหูมั่ง มี2มัดก็คือ superior superior แปลว่าอยู่ด้านบน กับ inferior นะเป็น5แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวที่6 quadratus femoris ตัวนี้ quadratus femoris นี่6มัดครับ มัดที่ต้องเป็นปัญหามากๆคือมัดนี้ piriformis
อืม
ทีนี้ดูตำแหน่งการเกาะ เขาก็จะเกาะ นะครับ เขาจะเกาะ piriformis เนี่ยจะเกาะจากสอดใต้เชิงใต้กระเบนเหน็บตรงนี้ แล้วลง แล้วจะวิ่งพาดไปที่หัวกระดูก ของ femur นี่พาดอย่างนี้เลย
Piriformis.
ฮะยาวมานี่เลยครับพาดปื๊ดมานี่เลย นี่เส้นประสาทหลังเนี่ยมันจะลอดใต้ตัวนี้ออกมา นี่ถ้ากล้ามเนื้อตัว piriformis มีปัญหามันจะกดเส้นประสาท ที่อาจารย์บอกว่า piriformis syndrome ก็คือทำให้ชาไง เพราะทางกายวิภาคคือเส้นประสาทมันลอดกล้ามเนื้อ
อืม
piriformis แล้วส่วนมัดที่เหลือก็จะเกาะขอบๆนี้ นะเกาะ นะเกาะจาก เบ้าตรงใกล้ๆจุดนั่งเนี่ยนะครับ มาที่หัวสะโพก มาสอดมาเพราะฉะนั้นมันเกาะมาทางด้านหลังเนี่ย มันก็เลยทำหน้าที่หมุน มันมัดสั้นๆมันเกาะบนๆตรงเนี้ย
อืม
เวลามันหมุนปั๊บมันก็ดึงข้อสะโพกให้แบะออก นี่ฮะท่านี้ ถ้าหมุนเข้าในคือใช้ minimus ถ้าหมุนออกนอกใช้กี่มัด6มัด เพราะฉะนั้นมันก็จะสอดเล็กๆนะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ภาพ
นวดหกมัด
ถ้าโค้ดเข้าไปที่นี่ก็จะเจอนี่ครับ นี่ครับ6มัดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ minimus ถูกไหม
มินิมัส
นี่แหละครับ6มัดนี่คือ piriformis ที่อาจารย์พูด แดงๆเนี่ยมัดเนี่ยมัดเนี่ย เห็นไหมวิ่งมาเกาะที่หัวตรงนี้นิดนึง นั้นเส้นประสาทมันก็จะลอดผ่านตรงนี้แล้วผ่านนี้ออกมานี่ แล้วมัดเล็กๆเนี่ยมัดเล็กๆเป็นเส้นๆเนี่ยเห็นไหม ก็จะมี gemellus superior inferior obturator externus internus อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีมัดตัวนี้มัดสี่เหลี่ยม ที่คุมอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะครับตรงนี้เป็น quadratus femoris นี่6มัดตรงนี้แหละครับที่ทำหน้าที่ดึงให้หัวสะโพกมันมาข้างหลัง ก็เลยเป็นเกิด external rotation แต่หัวตัวนี้เขาจะสอดกล้ามเนื้อไปข้างหน้า ก็เลยหมุนเข้าใน เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มเนี้ยถูก maximus กับ medius มันปิดไว้ ถ้ามันเกิดปัญหา เราถึงต้องนวดลึกไงครับ และถ้าเรานวดลึกไม่พอเราไม่รู้จัก action เราก็จะนวดยาก
อืม
เพราะไอ้ตัวนี้มันปิดไว้มันก็ได้แต่โดนแต่ตัวนี้ไม่โดนจุดข้างในสักที
ใช่ใช่
งั้นเราต้องมีเทคนิคครับจะต้องเข้าใจว่ากลไกเราจะยืดมัดนี้ยังไง อาจารย์บอกแล้วว่าการนวดที่ถูกต้องการที่เราจะทำให้ง่ายขึ้นก็คือการยืด ไอ้นวดท่าหย่อนก็นวดได้แหละแต่ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเราจะให้มันได้จริงเราต้องยืดเขาให้เป็น เราจะรู้ว่าเส้นมันตึงแล้วเราจะเข้าไปสัมผัสได้ งงไหม
งง
งงเยอะมันเยอะเพราะฉะนั้น
ต้องกลับ
ไม่เพราะฉะนั้นมาติดนะมาช่วยกันติดแล้วจะเข้าใจ ถ้าไม่ติดแล้วจะไม่เข้าใจอ่ะปิดได้เลย ถ้าไม่ติดกล้ามเนื้อเราจะไม่เข้าใจแต่เอาตัวนี้เป็นต้นแบบ เอาหนังสือมาให้ดูเดี๋ยวอาจารย์หนังสือให้ดูอีก